สวัสดีครับวันนี้ 23 กันยายน 16 นะครับ ก็ข้อมูลนะครับ จะเป็นข้อมูลเฉพาะวันนี้เท่านั้นนะครับ แล้วผมก็จะสอนวิธี เปรียบเทียบให้ดูนะครับ แต่ในอนาคตเนาะข้อมูลจะมีการเปลี่ยนแปลงตลอดนะครับ เพราะว่า เป็นกลไกตลาดนะครับ โอเค วันนี้นะครับก็มาแนะนำนะครับ ท่านที่ จะไปเที่ยวนะครับ หรือจะไปลงทุนที่ ลาวนะครับ หรือ อาจจะไป ทำธุรกิจนั่นนี่นะครับ หรือว่าจะไปเยี่ยมเยียนต่างๆนะครับ ตอนนี้ผมมีอะไรมาให้ดูอย่างหนึ่งคือข้อมูลตัวนี้เนี่ย ปกติ ก็ไม่มีใครเขาจะบอกกันเนาะ คือ คนที่รู้ก็มีแหละนะครับ แต่ส่วนใหญ่เขาไม่บอกกัน แล้วก็บางคนทั่วไปเขาก็ไม่ค่อยสนใจเนาะ ผมจะมาให้ดูว่า ถ้าจะไปลาวเนี่ย ถ้าจะไปแลกเงินกีบเนี่ย จะไปแลกแบบไหนให้คุ้มนะครับ แต่ข้อมูลนะ อย่าลืมว่าข้อมูลเนี่ยเฉพาะ ข้อมูลของวันนี้เท่านั้นนะครับ ผมจะให้ข้อมูล ที่ผม สังเกตมาแล้วว่ามันค่อนข้างที่จะคุ้มที่สุดเนาะแต่ว่า มันมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ไม่ได้ 100% เนาะ โอเค รายละเอียดเพิ่มเติมเนาะ ท่านก็ดูไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็เอาไปพลิกแพลงด้วยตัวเองได้นะครับ คือวิธีการแบบนี้นะพลิกแพลงได้หลายอย่างนะครับ แล้วผมก็จะบอกรายละเอียดเอาไว้ นิดหน่อยด้วยนะครับ ประเทศลาวนะครับเป็นประเทศที่ ใช้เงิน3สกุลนะครับ ใช้เงินเป็นเงินที่ใช้ใน ประเทศเขาใน3สกุลเนาะแต่เงินหลักก็คือ เงินกีบนะครับ เงิน LAK นั่นแหละบางทีมันก็คือลาวเทียนกีบนั่นแหละคือ LAK นะครับจะเห็นว่าเขียนว่า LAK เนาะ ประเทศไทยนะครับใช้บาทอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ก็เป็นข้อแตกต่างกันของระบบ เศรษฐกิจธุรกิจนะครับ คราวนี้ แต่ละ ช่วงเวลาเงินก็จะไม่เท่ากันนะครับ ตอนนี้วันนี้ผมจะให้ดูว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับ การที่คุณ เอาเงินบาทไปใช้ที่นู่นเนาะหรือว่า จะเอาเงินบาทไปแลกดอลลาร์ก่อนนะครับแล้วก็ไปใช้ที่นู่นเนาะ ก็ มาดูกันว่าอะไรจะคุ้มนะครับผมจะอิง rate ของ Super Rich นะครับเพราะว่า เป็นร้านที่นิยมนะครับแต่ว่าถ้าใครจะใช้ธนาคารก็อาจจะได้แพงกว่านี้นิดนึงนะครับแต่ Super Rich ก็เป็นร้านที่คนรู้จักกันทั่วแล้วก็ ให้ราคาของค่าเงิน ดีกว่าธนาคารนะครับ โอเค ก็มาดูว่า ราคาของ Super Rich นะครับ ตอนนี้เนาะ1ดอลลาร์จะอยู่ที่ 34.46 นะครับ ถ้าท่านจะซื้อถูกที่สุดเนาะ ถูกที่สุดก็คือซื้อใบละ1ดอลลาร์นะครับก็จะได้ราคาถูกที่สุดเนาะ ประเทศไทยก็จะแบ่งแบบนี้ครับแบ่งแปลกๆแบบนี้เนาะ แบ่งเงินแต่ละใบดอลลาร์เนี่ยแบ่งไม่เท่ากันนะครับตัวที่ถูกที่สุดก็คือ1ดอลลาร์รองลงมาก็จะเป็น5ดอลลาร์ราคาก็จะไล่ไปตามนี้นะครับ โอเค สมมุติเรา มีเงิน ผมตีเป็นดอลลาร์แล้วกัน500ดอลลาร์เนาะ500ดอลลาร์นะครับ500 USD นะครับ500ดอลลาร์เนาะ ถ้าเราแลก500ดอลลาร์เป็นเงินกีบจะได้เท่าไหร่นะครับเราก็มาดูที่แอปนี้ ลาว Exchange ตัวนี้นะครับ ลาว Exchange ตัวนี้ก็จะเป็น แอปนะครับที่บอกราคาของ ค่าเงินนะครับของธนาคารในประเทศลาวนะครับ มาดู โอเคเข้ามาแล้ววันนี้เป็นที่ 23 กันยายนนะครับปี 2016 นะครับ ก็มาดูที่ตัว แป๊บหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ ราคารับซื้อนะครับเดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าสัญลักษณ์ตัวย่อคืออะไรนะครับ BOL นะครับคือธนาคารชาตินะครับธนาคารแห่งสปป.ลาวนะครับก็อันนี้คนทั่วไปก็ไม่ได้รับแลกนะครับ BFL นะครับ BFL คือ ธนาคารฝรั่งลาวนะครับก็คือธนาคารของฝรั่งเศสนะครับ LDB คือธนาคารพัฒนาลาว ACLD คือ a c e l i d a นะครับอันนี้ธนาคารของกัมพูชานะครับ BCL ธนาคารการค้าต่างประเทศลาวตรงนี้จะเป็นธนาคารของรัฐบาลนะครับ BCL หรือ BCL เนี่ย ของรัฐบาลลาวนะครับ แล้วก็ TSB นะครับ ตัวนี้คือ พงสวรรค์นะครับAPB ธนาคาร ส่งเสริม กสิกรรมนะครับ ของประเทศลาว ก็คือถ้าบ้านเราก็คล้ายๆธกสนั่นแหละSTB นะครับก็คือธนาคาร ST นะครับJDB ก็คือธนาคารร่วมพัฒนา KSKB นะครับก็คือธนาคารกสิกรนะครับ ก็คือเขาจะของไทยแหละไปเปิด อยู่ที่นู่นนะครับ rate ที่ ตัวนี้นะครับ ด้านหลังนี่คือ rate ที่เราซื้อนะครับ ตัวนี้คือ ตอนนี้มาดูที่ราคาที่ดีที่สุดเนาะก็คือของพงสวรรค์กับ ST นะครับคือ 8103 นะครับ อันนี้เป็นราคาของวันนี้เท่านั้นนะครับ 8103 เนาะ500 ดอลลาร์นะครับ ก็ได้เท่าไหร่ มาดู500 ดอลลาร์500 ดอลลาร์แล้วกันเนาะมัน เลขมันจะคิดง่ายกว่านะครับ 8103 เนาะ8103คูณ กับ500ได้4 ล้าน 51,500นะครับกีบ โอเคเนาะ ราคานี้นะครับ ถามว่า500เนี่ยถ้าเราซื้อจากเมืองไทยเนี่ยสมมุติว่าเราซื้อตัวถูกที่สุดเนี่ยเราซื้อใบละ1 ดอลเนี่ยเราได้เท่าไหร่นะครับ แต่ในความเป็นจริงทีถ้าไม่ได้ซีเรียสอะไรก็อาจจะซื้อราคาตัว ราคาตัวนี้ก็ได้นะครับตัวแพงนี้ก็ได้เนาะแต่ว่าผมจะเอาตัวที่1แล้วกันเพราะว่ามันเป็นราคาที่ถูกที่สุดเนาะ 3436 34.36นะครับคูณ500 17180นะครับ17180นะครับ โอเคถ้าเราจ่ายถูกที่สุดนะครับคือ 17,180 บาทนะครับเราจะได้500 ดอลลาร์นะครับ แล้วก็เราจะได้ไปแลกที่ลาวเนี่ยที่ธนาคาร พงสวรรค์เนี่ยเราจะได้4 ล้านนะครับ 51,500 กีบนะครับ อันนี้คือเบ็ดเสร็จที่เราได้เงินนะครับ คราวนี้มาดูเงินบาทมั่งนะครับ เราต้องตั้งต้นตัวเดียวกันเงินบาทเนาะ 17,180คราวนี้เราไปดูที่ เรทของเงินบาทนะครับ ขอแป๊บหนึ่งนะครับ เอาตัวที่สูงที่สุดเนาะที่ สูงที่สุดคือ ธนาคารไหน มีตัวเลขสูงสุดนะครับ ธนาคารกสิกรไทยนะครับให้สูงที่สุดเนาะธนาคารกสิกรไทยจะอยู่ตรงหน้าของกรมศุลนะครับ กงสุลไทย นะครับอยู่หน้ากงสุลไทยเนาะแต่ว่าถ้าธนาคารอื่นก็จะอยู่กระจายกระจายกันไปเดี๋ยวผมจะอธิบาย อีกสักพักหนึ่งผมจะอธิบายต่อนะครับ ก็ได้234.74นะครับ โอเคเราเอา 17180เนี่ยที่เราจ่ายไปเมื่อกี้เนี่ยลองไปคูณดูนะครับ ว่าสูงสุดมันจะได้เท่าไหร่17180คูณกับ 234.74นะครับ ได้เท่ากับ4 ล้าน 3 3.2 LAK นะครับ โอเคก็เห็นแล้วเนาะอันนี้คือส่วนต่างนะครับ ส่วนต่างของ 4051 โอเคลบ403 2833.2นะครับ แป๊บนึงนะครับ 4051500ลบ403 2833.2ส่วนต่างได้1866.8นะครับ LAK เนาะ อันนี้คือส่วนต่างนะครับที่ได้มานะครับ ถ้าไปเที่ยวเนาะ ก็แนะนำว่าให้เช็ค rate ตัวนี้ก่อนนะครับ เช็คให้ดีเนาะ ถ้าออก จากสนามบินกี่โมงกี่โมงก็คำนวณให้ดีนะครับ ไปเตรียมแลกเงินไว้ให้เรียบร้อยนะครับท่านก็จะได้ rate ที่คุ้มกว่านะครับ คือเอาบาทเนี่ย ไปแลกดอลลาร์นะครับ แล้วก็ไปแลกกีบอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะได้คุ้มกว่าเนาะอันนี้สำหรับท่านที่ มีเวลาเนาะไปแลกเงินนั่นนี่เนาะแล้วแนะนำนิดนึงนะครับ นำเงินเข้าประเทศลาวเนาะ ให้ถูกกฎหมายนะครับนำเข้าจากเมืองไทยเนี่ย ขนเงินสดไปได้คนละ 500,000 บาทนะครับ เท่านั้นเนาะถ้าเกินจากนั้นก็คือ ผิดกฎหมายนะครับ คนละ 500,000 บาทนะครับ ถ้าไป2คนก็ไปล้านหนึ่งอะไรเงี้ยหรือว่าอาจจะไปอยู่เที่ยวสัก3 เดือนอะไรอย่างเงี้ยพักผ่อน ระยะยาวเนี้ยก็ ทำให้ถูกกฎหมายด้วยนะครับ โอเค อันนี้คือ rate คร่าวๆเนาะที่ท่านจะได้ส่วนต่างเนาะ อยากรู้ว่า118,666.8ได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็เอาเลขของตัวเนี่ยมาหารอีกทีหนึ่งนะครับ 234.74 นะครับหาร 234.74 ได้79 บาทนะครับ ก็ อันนี้คือส่วนต่างนะครับ79 บาทเนาะ คือถ้า จำนวนเงิน เยอะเนี่ยก็จะบวกเข้ามาอีกนะครับ แต่ผมจะมีข้อมูลบอกให้อีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้มันอาจจะดูไม่เยอะนะครับ แต่ผมจะบอกให้ว่าเนาะถ้าท่านไปแลกร้านตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเนาะ คือตรงตลาดเช้าเนี่ย ตรงนี้มันจะเป็นโซนหน้าตลาดเช้าเนี่ย อันนี้เป็นสี่ แยกของตลาดเช้านะครับ ตรงนี้คือตลาดเช้าเนาะ แล้วก็ ถัดออกมาอีกนิดนึงนะครับ ถัดออกมาอีกนิดนึงเนาะข้าม ตรงนี้มาอีกนิดนึงเนาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นร้านที่โซนที่เอาไว้แลกเงินนะครับ ผมให้ดูนิดนึง เท่าที่ ไปเที่ยวมานะครับ แล้วก็ไปลองดูราคานะครับ สองร้านนี้นะครับ ร้าน อินเตอร์นะครับ กับร้าน ซางนะครับ ก็จะให้ rate ที่ดีมากเนาะแต่บางทีร้านนี้ก็ดีกว่า หรือบางทีร้าน CK นะครับ มันจะมี CK ตรงนี้อีกร้านหนึ่ง เนี่ย ตรงนี้อีกร้านหนึ่งนะครับ ก็ เท่าที่สังเกตเนาะสามที่นี้ก็คือ rate ก็จะไล่ๆกันแต่ จะให้ แล้วแต่วันเนาะบางที่ร้านนี้ก็ร้านอินเตอร์ก็ดีกว่า บางที่ร้านซางก็ดีกว่า บางที่ CK ก็ดีกว่าแล้วแต่วันนะครับ แต่ว่าจะดีกว่า rate ธนาคารแน่นอนเนาะ โอเค79 บาทซีเรียสไหม ถามว่า79 บาท ก็ถ้า ท่านใดที่ไปบ่อยเนาะไปบ่อยแล้วก็ ใช้เงินแลกทีละมากๆเนี่ยส่วนต่างมันก็เยอะเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าไม่ได้แลกเยอะเนาะก็ ไม่เป็นไรเนาะ คือมันก็พูดถึงถ้าสำหรับความรู้สึกของ คนที่ไปเที่ยวแล้วไม่ได้คิดอะไรมากเนี่ย มันก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าสำหรับคนไปบ่อยๆมันก็หลายตังค์อยู่นะ โอเคมีข้อมูลอีกอย่างนึงนะครับที่ต้องบอกก็คือว่าการที่จะ แลกเงินกีบกลับมาเป็นเงินบาทเนี่ยบางทีจะหายากหน่อย นะครับ ก็ ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่เพราะว่า บางช่วงเขา คล้ายๆว่าเขามีนโยบาย ให้แลกน้อยนะครับให้แลกแค่พอใช้นะครับ เขาต้องการที่จะคุม ค่าเงินนะครับให้ มีค่าเงินกีบเนี่ยค่อนข้างเสถียรเนาะบางทีก็ไม่ให้แลกเยอะนะครับให้แลกนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ธนาคารนะครับธนาคารทั้งหลายนะครับใน ตลาดเช้าก็จะมีนะครับก็มีตั้งแต่ ฝรั่งลาวนะครับ LDB ซิลิด้าไม่มีนะครับซิลิด้าจะอยู่ อีกจุดหนึ่ง นะครับบีเซลพงสวรรค์นะครับ ธนาคาร ส่งเสริมกสิกรรมจะตนในสาขานี้จะไม่มีนะครับ มี ST มีนะครับ JDB มีกสิกรนะครับอย่างที่บอกกสิกรจะอยู่ตรง หน้ากงสุลไทยนะครับ ก็ตามนี้แหละเนาะ โอเคนะครับ มาแนะนำพอสมควรนะว่าจะแลกเงินยังไงให้คุ้มนะครับ ก็ ถ้าท่านใดที่ไปเที่ยวลาวเนาะก็ อาจจะได้ใช้ประโยชน์นะครับ วันนี้ขอบพระคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ